มาดูข้อสิบเอ็ดกัน เขาบอกว่าในวันที่หนึ่งสิงหาคมเมื่อสองปีก่อน วิวทำสัญญาเงินกู้จากสถาบันการเงินแห่งหนึ่ง ซึ่งกำหนดอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ไว้ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีย้ำ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีแต่เขาดันคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกหกเดือนโอเครับรู้ไว้ทีนี้เขาเขาว่าไงต่อเขาบอกว่าวิวเนี่ยมีกำหนดชำระหนี้ในหนึ่งปีข้างหน้าณวันที่หนึ่งสิงหาคม ซึ่งมียอดชำระเงินกู้พร้อมดอกเบี้ยทั้งหมดเป็นเงินเท่านี้โดยที่ระหว่างนี้ไม่มีการกู้เพิ่มและไม่มีการจ่ายเงิน ทีนี้เขาถามว่าวิวกู้เงิน จากสถาบันแห่งนี้ทั้งหมดกี่บาท เรื่องนี้เราจะใช้สูตรเดียวเนาะสูตรเดียวจริงๆใช้สูตรนี้สูตรเดียวเฟียวทั้งหมดได้เลยเนาะอ่ะมันก็จะเป็นสูตรก็คือเงินรวม เท่ากับเงินต้น คูณกันหนึ่งบวก ขอใช้คำว่าดอกเบี้ยต่อทบแล้วกัน ดอกเบี้ยต่อทบ ยกกำลังเลขจำนวนทบ ขออนุญาตใช้อย่างนี้ไม่ไม่เขียนเป็นตัวแปรนะขอเขียนเป็นอย่างนี้เลยจะได้เข้าใจง่ายๆคำว่าดอกเบี้ยต่อทบคืออะไรดอกเบี้ยต่อทุกครั้งที่เขาให้มาโดยส่วนโดยส่วนใหญ่นะโดยส่วนใหญ่มันจะเป็นต่อปี แต่อันเนี้ยไม่ต้องการดอกเบี้ยต่อปีต้องการดอกเบี้ยต่อทบคือช่วยหามาให้ด้วยเช่นสมมติอันนี้ไม่เกี่ยวกับข้อนี้นะสมมติเฉยๆว่าสมมติ ดอกเบี้ย ต่อปี เขาให้มาที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในโลกของความเป็นจริงน่าจะไม่มีเนาะดอกเบี้ยเงินฝาก สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะทีนี้ถ้าสมมติว่าดอกเบี้ยต่อปีเนี่ยคือ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่เราไม่ได้ต้องการต่อปีเราต้องการต่อทบสมมติว่าโจทย์เขากำหนดว่าทบทุกเดือนทบต้น ทุกเดือน ปีหนึ่งได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วเดือนหนึ่งอ่ะทบทุกเดือนแปลว่าเดือนหนึ่งได้กี่เปอร์เซ็นต์เดือนหนึ่งก็จะได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถูกป่ะ คือจับหารสิบสองเลยเพราะหนึ่งปีเนี่ยมีมีทั้งหมดสิบสองเดือนก็ได้เดือนละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อันนี้แบบไม่เซนจริงๆไม่ต้องหาเลยก็ได้คือคือแทบจะคิดในใจได้เนาะปีหนึ่งได้สิบสองบาทได้เดือนละเท่าไหร่ได้เดือนละบาทปีหนึ่ง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เดือนละเปอร์เซ็นต์ทีนี้ถ้าโจทย์ไม่ให้ทบต้นทุกเดือนเขาต้องการทบต้นทุกครึ่งปี ปีหนึ่งเนี่ยได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ครึ่งปีก็ได้กี่เปอร์เซ็นต์ครึ่งปีก็ได้ หกเปอร์เซ็นต์ ป่ะ ใช่ไหมครึ่งปีก็จะได้ หกเปอร์เซ็นต์ สมมติว่าเขาบอกว่าทบต้นทุกไตรมาสโดยส่วนใหญ่มันก็มีแค่สามอันเนี้ยที่เขาจะถามที่เขาจะกำหนดมาไม่ใช่จะถามที่เขาจะกำหนดมามันก็คือมีเท่านี้แหละ ไม่ทุกเดือนก็ทุกครึ่งปีไม่งั้นก็ทุกไตรมาสหรือไม่งั้นก็ทุกปีถ้าทุกปีก็เอาตัวนี้ใช้ได้เลย เห็นไหมแต่ถ้าทุกเดือนทุกครึ่งปีหรือทุกไตรมาสช่วยเปลี่ยนก่อนช่วยเปลี่ยนก่อนอ่ะไตรมาสคือเท่าไหร่ไตรมาสคือสามเดือน ปีหนึ่งได้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เดือนหนึ่งได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อ่ะสามเดือนได้กี่เปอร์เซ็นต์สามเดือนก็ได้ สามเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เออ สามเดือนก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ใช้สีเดียวกัน สามเดือนก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยตัวนี้ช่วยแปลงเลยไม่ต้องไปใช้สูตรในหนังสืออะไรอย่างเงี้ยมันโดยส่วนใหญ่มันบางทีจะงงหรือว่าจำยากเนาะเนี่ยให้ช่วยแปลงเป็นดอกเบี้ยต่อทบได้เลย นะตัวนี้เราก็จะไปแทนได้ละ ทบทุกอะไรแล้วแต่ว่าเขาจะทบทุกอะไร ทบทุกอะไรเราก็ช่วยเปลี่ยนดอกเบี้ยให้เป็นอย่างนั้นด้วยปีละ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ทบทุกเดือนก็หาร สิบสอง ทบทุกครึ่งปีอ่ะปีหนึ่งมันมีสองครึ่งปีถูกไหมปีหนึ่งมันจะมีสองครึ่งปีคือครึ่งแรกกับครึ่งหลังอ่ะก็หารสอง ปีหนึ่งมีกี่ไตรมาสอันนี้ต้องรู้นะหนึ่งปีเนี่ยหนึ่งปีมีสี่ไตรมาสเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าปีหนึ่งเราอยากเปลี่ยนเป็นไตรมาสเราก็จับมันหารสี่แค่นั้นเองหารสี่ปุ๊บเราก็ได้ตัวนี้แล้วแล้วแต่ว่าเขากำหนดดอกเบี้ยมาเท่าไหร่อันนี้ไม่เกี่ยวกับข้อนี้นะอ่ะ และการยกกำลังเนาะถ้าไปเจอในในสูตรเขาก็จะเป็นตัวแปรแล้วก็มีทั้งแบบตัวแปรเดียวสองตัวแปรมี เค เอ็น มีอะไรไม่รู้งงงงไว้หมดอันเนี้ยขอเปลี่ยนเป็นคำพูดง่ายๆก็คือจำนวนทบ หรือถามว่ามีกี่ทบอะได้ดอกกี่ครั้งก็ได้ได้ดอก กี่ครั้ง เออมีกี่ทบอะสมมติว่าดอกเบี้ยเข้าทุกเดือนเด้งเข้าทุกเดือนสามปีแล้วกันสามปีก็คือเด้งเข้าทุกเดือนเด้งดอกได้ดอกได้ใช้คำนี้ได้ดอก ทุกเดือน อันนี้คือเหมือนทบต้นทุกเดือนถูกไหมเราก็จะได้ดอกทุกเดือนเหมือนกันแล้วเวลาผ่านไปสามปี ผ่านไป สามปีได้ดอกกี่ครั้งได้ดอกทุกเดือนอะเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งสามปีก็สามสิบหกครั้งถูกไหมนี่แหละคือจำนวนทบหรือจำนวนครั้งที่ได้ดอกหรือจำนวนครั้งที่เสียดอกว่ากันไปคือจำนวนครั้งที่เกิดการทบดอกอะเออการทบต้นนะครับตรงนี้แหละ ช่วยหาออกมาด้วยจริงๆมันหาไม่ยากเนาะเออถ้าเราเปลี่ยนเป็นภาษาเงี้ยมันมันหาไม่ยากอ่ะเดี๋ยวลองกลับไปดูของข้อนี้ดูนะ ทีนี้เขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า มียอดชำระเงินกู้พร้อมดอกเบี้ยทั้งหมดเป็นเงินเท่านี้อ่ะแสดงว่าตัวเนี้ยที่เขาให้มาเนี่ยสองแสนแปดสามสองแสนแปดสามพันเจ็ดร้อยสี่บาทเนี่ยมันคือเงินรวมถูกไหมเพราะว่ามันรวมดอกแล้วใช่ไหมเนี่ยมันพร้อมดอกเบี้ยมันคือเงินรวมนะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเราก็แทนเข้าไปสองแปดสามเจ็ดศูนย์สี่ เนี่ยทีนี้เงินต้น ไม่รู้เนี่ยเขากำลังถามหาไงวิวกู้เงินมาเท่าไหร่ไอ้ตัวนี้คือเงินต้นเงินต้นที่เริ่มกู้มานะเพราะฉะนั้นเงินต้นเท่าไหร่เราไม่รู้เราก็ติดไว้ ตัวนี้แหละที่เราอยากจะหา หนึ่งตัวนี้มาเสมออยู่แล้วหนึ่งตัวนี้มาเสมออยู่แล้ว บวกด้วยดอกเบี้ยต่อทบดอกเบี้ยต่อทบเราก็ไปดู ข้อนี้บังเอิญเขาให้มาเป็น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีพอดี เหมือนที่เขียนเมื่อกี้เลยเนาะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราคิดดอกเบี้ยทบต้นทุกหกเดือน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีงั้นหกเดือนเราได้กี่เปอร์เซ็นต์หกเดือนหรือครึ่งปีเราก็ได้ครึ่งหนึ่งถูกไหมเราก็ได้ หกเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยก็คือดอกเบี้ยต่อทบก็จะเป็น หกเปอร์เซ็นต์ เขียนอย่างนี้ก่อนนะ หกเปอร์เซ็นต์ แต่ทีนี้เราไม่ได้ต้องการเป็นเปอร์เซ็นต์เนาะเขาต้องการเขาต้องการเป็นหน่วยของดอกเบี้ยของเขาเลยอ่ะเพราะฉะนั้นช่วยหารร้อยด้วยเปอร์เซ็นต์เนี่ยเราก็รู้กันตั้งแต่เด็กๆแล้วเนาะเออเปอร์เซ็นต์คือส่วนร้อยนั่นแหละถูกไหมเพราะฉะนั้นหกหารร้อยก็ได้ ศูนย์จุดศูนย์หก ใช่ไหม ศูนย์จุดศูนย์หก เพราะฉะนั้นตัวนี้คือ ศูนย์จุดศูนย์หก เสร็จแล้วก็ไปดูจำนวนทบ จำนวนทบก็หมายความว่าระยะเวลาทั้งหมด ตั้งแต่กู้มาจนถึงจ่ายเนี่ย มันมีทั้งหมดมีการทบต้นทั้งหมดทุกหกเดือนอ่าเพราะฉะนั้นมันเวลามันผ่านไปกี่ปีเวลามันผ่านไปกี่ปีอ่าระวังนะตรงนี้เขาบอกว่าเมื่อสองปีที่แล้วก็จริงเนาะอ่าบางคนก็เอาสองปีสองปีมีครึ่งปีกี่ครั้ง สองปีมีครึ่งปีทั้งหมดสี่ครั้งบางคนก็เขียนสี่เลยมีสี่ทบถูกไหมสองปีอ่ะมันผ่านไปสองปี แล้วก็บอกว่าทบต้นทุกครึ่งปีอ่ะมันก็เลยมีมีสี่ครึ่งปีไง มีสี่ครึ่งปีผ่านครึ่งปีทั้งหมดสี่ครั้งได้ดอกเบี้ยทั้งหมดสี่ทบครั้งเลยเนาะเพราะอันนี้เขาหลอกมาเพราะว่ามันยังไม่ได้จ่าย เมื่อสองปีที่แล้วแต่ตอนเนี้ยณตอนเนี้ยวิวจ่ายยังยังไม่ได้จ่ายมันบอกว่ามันจะไปจ่ายในอีกหนึ่งปีข้างหน้าถูกไหม อ่าตัวนี้ระวังโดนเหลี่ยม ถ้าเขียนเป็นไทม์ไลน์อ่ะ อ่าถ้าเขียนเป็นไทม์ไลน์ไอ้เนี่ยสองปีก่อน อ่าแต่เนี้ยตอนเนี้ย เออหรือปัจจุบัน ตอนเนี้ย อ่ะสองปีก่อนมันก็ต้องผ่านหนึ่งปีก่อนนะผ่านหนึ่งปีก่อน เนี่ยมันเหมือนจะผ่านสองปีก็จริงใช่แต่ตอนเนี้ยณตอนเนี้ยที่ยืนอยู่ตรงเนี้ยวิวจ่ายยังยังไม่ได้จ่ายแต่วิวมันไปจ่ายในไหนอีกหนึ่งปีข้างหน้าเนี่ยหนึ่งปีข้างหน้าเพราะฉะนั้นแปลว่าเนี่ยมันไปจ่ายปีหน้า นี่แปลว่าวิวมันจะจ่ายตอนนี้ เนี่ยตอนนี้ถึงจะเริ่มจ่าย เพราะฉะนั้นมันผ่านทั้งหมดกี่ปีเนี่ยหนึ่งปีสองปีสามปี ระยะเวลาทั้งหมดจริงๆมันคือสามปี เขาเขียนหลอกเนาะตัวนี้สองปีที่แล้วแล้วรับรองได้ว่ามีคนตอบด้วยเนาะเออมีคนตอบแน่นอนเพราะฉะนั้นตัวนี้เรารู้ละอ๋อระยะเวลามันทั้งหมดสามปี ขอลบก่อนนะ เพราะฉะนั้นระยะเวลาเนี่ยทั้งหมดสามปี ดอกเบี้ยทบต้นทุกครึ่งปีทบทุก ครึ่ง ปีระยะเวลาสามปีแต่ทบต้นทุกครึ่งปีครึ่งปีดอกเบี้ยเด้งทีต้นครึ่งปีดอกเบี้ยเด้งทีต้นเพราะฉะนั้นมันจะเด้งทั้งหมดกี่ครั้งมันจะเด้งทั้งหมดหกครั้งถูกปะ อืมเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยมันจะเกิดการทบทั้งหมดหกครั้งนี่ไงตัวนี้คือจำนวนทบก็ช่วยแทนเข้าไปเลยเนี่ยแทนเข้าไปในจำนวนทบเพราะฉะนั้นมันคือหกตัวนี้คือหก เสร็จแล้วเราก็มองนิดนึงตัวเนี้ย มันคูณอยู่ถูกไหมมันคูณกันต้นอยู่ตอนนี้มันคูณกันอยู่ เราก็อยากได้เงินต้นอย่างเดียวถูกไหมอยากได้เงินต้นอย่างเดียวเราก็โยกอีก้อนเนี้ยทั้งก้อนย้ายไปฝั่งนู้นแล้วก็ไปทำอะไรไปหารถูกไหม ไปหารอ๋อไปตั้งหารอ่าเพราะฉะนั้นตัวนี้มันก็จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่เงินต้น เงิน ต้น ก็ย้ายไปหารเนาะสองแปดสามเจ็ดศูนย์สี่ หารด้วยหนึ่งหนึ่งบวกกับศูนย์จุดศูนย์หกก็กลายเป็นหนึ่งจุดศูนย์หกเนาะอันนี้บวกเลย เนี่ยบวกกันรวมกันได้เป็นหนึ่งจุดศูนย์หกนะเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นหนึ่งจุดศูนย์หกยกกำลัง หก เหมือนจะไม่มีคำตอบเลยไม่ใช่นะตัวนี้มันอยู่เป็นส่วนนะเป็นส่วนถ้าเราจำได้มันจะมีสูตรหนึ่ง หนึ่งส่วน a ยกกำลัง n เท่ากับหนึ่งส่วน a เอโทษ a ยกกำลังลบ n นะตัวนี้มันจะมีสูตรตัวนี้อยู่เนี่ยเราก็เลยสามารถ เปลี่ยนให้อยู่ในรูปนี้ได้คือตบมันขึ้นไปข้างบนเลยตบตัวนี้ขึ้นไปข้างบนทั้งก้อนนะแล้วก็กำลังติดลบเท่านั้นเองกำลังมันก็จะกลายเป็นติดลบเนี่ยเหมือนกับเราตบขึ้นไปข้างบนแล้วเลขชี้กำลังมันก็จะติดลบเนาะเพราะฉะนั้นเขียนอีกทีนึงมันก็จะกลายเป็นเงินต้นขอสลับเงินต้นมาอยู่ด้านนี้นะ เงินต้นก็จะเท่ากับสองแปดสาม เจ็ดศูนย์สี่คูณกับหนึ่งจุดศูนย์หกอันนี้ย้ายขึ้นมาข้างบนแล้วเลขชี้กำลังก็ติดลบนะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย ก็เลยตอบข้อ สามใช่ไหมก็เลยตอบข้อสามนี่เอง อ่ะทีนี้ถือว่าจบข้อนี้แล้ว แต่ขอเสริมให้ขอขอเสริมให้นิดนึงนะขอเสริมให้นิดนึงอ่ะถ้าใครไม่อยากฟังก็ก็ก็ปิดไปนะเอออันนี้ถือว่าเสริมให้ไม่เกี่ยวกับข้อนี้ละ ทีเนี้ย บางคนอาจจะงงบางคนอาจจะงงอ้าวถ้าสังเกตไม่ถูกว่าตัวเนี้ย มันควรจะไปใส่เงินต้นหรือเงินรวมแต่อันนี้ยังโชคดีว่า choice เขาไม่มี choice หลอก เนาะถ้าคนเอาไปใส่ถ้าคนเอาก้อนนี้ไปใส่ในเงินต้นนะจะรู้เลยว่าอ๋อฉันใส่ผิดเพราะมันไม่มีคำตอบ โจทย์ยังไม่เหลี่ยมยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบมีข้อมาหลอกเราอะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยบางทีเขาอาจจะหาเขาอาจอาจจะหา choice ตัวเนี้ย สำหรับคนที่แทนผิดอะแล้วก็มาหลอกเราก็ได้ในปีนี้เนาะเพราะฉะนั้นตัวเนี้ย จะมีข้อสังเกตได้ยังไงว่าเอ้ยไอ้นี่มันคือเงินต้นหรือเงินรวมถ้าบางคนอาจจะอาจจะอาจจะดูดูลำบากหรือสังเกตลำบาก ให้ดูว่าตัวเนี้ยเราลองมามองก้อนนี้กันนะ ตัวเนี้ย keyword มันอยู่ที่ก้อนนี้อ่าซึ่งปกติ ถ้าถ้าเรียนกันนะถ้าถ้าเป็นเด็กในในห้องก็คือพี่จะสอนว่าตัวเนี้ยมันเป็นก้อนๆตัวเนี้ยคือเราจะต้องหามันเสมออยู่แล้วตัวเนี้ยนะแล้วมันจะเป็นก้อนๆผูกติดกับสูตรของเราเสมอทีเนี้ยถ้ามันอยู่กับฝั่งเงินต้นมันคูณเห็นไหมถ้ามันอยู่กับฝั่งเงินต้นมันคูณแต่เราสามารถเอาสูตรเดียวกันเนี้ยตัวเนี้ยย้ายไปฝั่งโน้นนะแล้วก็ไปหารได้ ถูกไหมเพราะฉะนั้นมันมีแค่สองทางเลือกคือไม่คูณก็หาร ใช่ไหม ไม่คูณก็หาร เออมันมีสองทางเลือกเนี่ยถ้าสมมติย้ายไปฝั่งโน้นนะก็จะได้ออกมาอีกสูตรก็คือเงินต้น เท่ากับเงินรวม หารด้วยอีกก้อนๆเนี้ย นะคือหนึ่งบวกดอก ต่อทบ แล้วก็ยกกำลังจำนวนทบ มันมีแค่สองทางเลือกเท่านั้นคือเราไม่คูณ ก็หารเห็นไหมเราไม่คูณก็หาร ทีเนี้ยถ้าขี้เกียจจำหรือเออเฮ้ยมันจะมีข้อสังเกตอะไรยังไงได้เนาะว่าเราไม่รู้ว่ามันมันคือเงินรวมเงินต้นไม่ต้องไปสนใจเรื่องคำว่าเงินรวมหรือเงินต้นเลยเรากลับไปดู โจทย์ที่เขาให้มาตัวเลขที่เขาให้มาตัวเนี้ย ที่เราอาจจะไม่รู้เอ้ยมันคือเงินรวมหรือเงินต้นให้สังเกตว่าตัวเนี้ยจากตัวเนี้ยไปคำตอบของเขา จากตัวนี้นะ ไปคำตอบถามว่าคำตอบคืออะไรคำตอบก็คือบิวกู้เงินจากสถาบันแห่งนี้กี่บาท อ่ะตัวนี้คือคำตอบ จากตัวเนี้ย เขาบอกว่า ยอดชำระเงินกู้พร้อมดอกเบี้ยทั้งหมดเป็นเงินเท่านี้อ่าหมายถึง อี วิว เนี่ยมันจะต้องจ่ายเท่านี้ในราคาเท่านี้ นะ แล้วกู้เงินมาเท่าไหร่ พี่ลองถามแบบโดยโดยโดย make sense อะว่าสมมตินะพี่กู้เงินใครมาสักคนแล้วพี่จ่ายเงินเขาไปเนี่ยสองแสนแปด อ่ะพี่จ่ายคืนพี่จ่ายคืนให้เขาอะสองแสนแปดถามว่าโดยหลักหลักความเป็นจริงแล้วอะพี่ควรจะกู้เงินมามากกว่านี้หมายถึงเงินเงินที่กู้มามันควรจะเยอะกว่านี้หรือน้อยกว่านี้ อ่ะมีใคร มีใครที่ให้พี่กู้ได้สามแสนอ่ะสมมติว่าวันนี้ไปกู้กู้สามแสน แต่เวลาจ่ายจ่ายแค่สองแสนแปดก็มีใครใจดีขนาดนั้นไหม เวลาจ่ายคืนอะ คืนแค่สองแสนแปดก็พอมีไหมไม่มีเออมีใครให้กู้บอกได้นะเออทัก ดี เอ็ม มาได้เลยเดี๋ยวจะได้ไปกู้บ้างเออกู้สามแสนคืนสองแสนแปดนี้มัน make sense ไหมไม่ไม่ make sense ใช่ป่ะ เจ้าหนี้ที่ไหนจะให้เรากู้เออกู้แสนหนึ่งคืนแปดหมื่นอย่างนี้มีไหมไม่มีเพราะฉะนั้นโดยหลักแล้วอะเงินที่คืนอะมันจะต้องเป็นไงมันก็จะต้องเยอะกว่าเงินที่กู้ถูกไหมอ่ามันจะต้องเยอะกว่าเงินที่กู้ เพราะฉะนั้นทีนี้ตัวเนี้ย เงินที่คืนคือสองแสนแปดนะเงินที่คืนคือสองแสนแปดเพราะฉะนั้นกู้มาเงินที่กู้มาที่ได้มาวันที่กู้มันต้องน้อยลงถูกไหมมันต้องน้อยกว่านี้มันต้องนะมันต้องน้อยกว่าสองแสนแปด ใช่ป่ะ พี่กู้เงินใครมาสักคนแล้วคืนสองแสนแปดอะพี่อยากจะกู้แค่สองแสนห้าที่เหลือเป็นดอกไง ถูกไหมแปลว่าเงินจากก้อนเนี้ย ก้อนที่โจทย์ให้มาไปก้อนที่เรากำลังจะหาเนี่ย มันต้องลดลงถูกไหม การที่ลดลงก็แปลว่าเราไปหารเนี่ยเนี่ยเราก็จะเอาดอกก้อนๆนี้ไปหาร ถ้าเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเงินมันต้องเพิ่มขึ้นกว่านี้ดิ โดยส่วนใหญ่มันก็จะเป็นดอกเบี้ยเงินฝากถูกไหมดอกเบี้ยเงินฝากอ่าเอ้ยเรารู้สึกว่าสมมติว่าเขาบอกว่าฝากเงิน อันนี้ไม่เกี่ยวกับข้อนี้นะเขาบอกว่าฝากเงิน ฝากเงินสามพัน อ่า แล้วหลัง ผ่าน ไป ห้าปี มีเงินเท่าไหร่อ่าสมมติว่าโจทย์ถามเนี้ยมีเงินเท่าไหร่ มีเงินในบัญชีเท่าไหร่หลังผ่านไปห้าปีเราก็เอ้ยฝากเงินสามพันมีใครฝากเสร็จแล้วเงินหายเหลือสองพันแปดมีไหมลดลงฝากเสร็จแล้วลดลงก็ไม่มีถูกป่ะเพราะฉะนั้นแปลว่าตัวเนี้ยมันจะต้องเพิ่มขึ้นมันจะต้องบวกเรารู้อยู่แล้วเอ้ยเงินมันได้เท่าไหร่ไม่รู้ว่าอาจจะสามสามพันแล้วก็สามบาทเราไม่รู้อาจจะเท่านี้ก็ได้แต่มันต้องเพิ่มว่ามีใครฝากเงินธนาคารแล้วเงินลดไม่มี รวมเงินฝากแล้วมันก็ต้องขึ้นเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเราก็จะเอาก้อนๆไปคูณเออถ้าเราหาก้อนๆออกมาเราก็เอาก้อนๆอ่ะก้อนๆคือก้อนดอกนั่นนะที่เราหาออกมาเนี่ยเอาไปคูณ คูณเสร็จปุ๊บมันก็จะได้เงินเงินออกมาเลยนะดังนั้นบางทีเราอาจจะลืมเราอาจจะสังเกตไม่ทันตัวนี้มันเงินต้นมันเงินมันเงินรวมกันแน่ตามสูตรให้สังเกตได้อย่างนี้ก็คือดูว่าเงินที่เขาถามเนี่ยมันควรจะเพิ่มหรือลดอย่างข้อนี้ควรจะลดแน่นอนเพราะฉะนั้นควรจะลดเราก็เลยใช้สูตรที่มันเอาไปหารนี่ไง แต่ว่าเงินที่เขาให้มาเป็นเงินรวมแน่ๆโดยที่เราไม่ต้องมานั่งจำว่าอย่างนี้เงินต้นอย่างนี้เงินรวมมันจะงงเนาะให้ดูว่าเงินตัวเนี้ยมันที่โจทย์ถามในช้อยเนี่ยมันลดลงหรือเพิ่มขึ้นถ้ามันลดลงเอาไปหารถ้ามันเพิ่มขึ้นเราก็เอาไปคูณแค่นั้นเองอ่ะอันนี้เสริมให้นะเพราะฉะนั้นก็จบไปข้อสิบเอ็ด